ที่ไหน
อ่าช่วยเก็บของหน่อยไปรุ่นแล้ว เก็บของลงรถให้หมดเลย
ไปไหน
จะเอาเทรลเลอร์ไป
คนรถเกียว
ขนรถเกี่ยวน้องสายัณแล้ว
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่อำเภอกระสัง
จังหวัด
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ไหน
เอ้ามายังไง
เอ้ยแม่มึงหล่นหนู
มายังไงไปยังไงนี่
มายังไงก็เพิ่งแต่มาเมื่อกี้นี่น่ะ
เอ้าทำไมไม่เห็นเหรอ
เหมือนรู้เลยน้องว่าผมมานี่
เอ้ามันรู้อะไร
รู้อะไร มารู้อย่างนี้นี่ผมไม่มาแล้วนี่
ทำไม
ฮะ
ทำไมถึงไม่มาวัยรุ่น
ผมว่าจะอยู่บ้านอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรก็เลยมานี่แหละ
บอ
นั่นแหละ
อยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำ
นั่นแหละ
อ๋อ
นายที่เจไปไหน
เถ่าแกอยู่รถจมนั่นแหละ เก็บ เก็บวางไว้ดีๆของอ่ะ เก็บลงรถเลยให้หมด
โอ้ย
ทุกอย่าง
เอาก็นุ้ยนะครับที่รักเอาอันนี้ไปทิ้งได้ไหม
ไหน
เนี่ย
อะไร
นี่แหละพวกหลอดไฟอันนี้
เอ๊ะทิ้งยังไงเนาะ
เอาไปทิ้งเลย
ทำไมว่าไม่มีใครกิน โอ้
อันนี้เป็นมะขามสุกก่อน สุกอะไรวันนี้วันพุธ
ของเยอะด้วยนี่ รู้อะไรต่ออะไรหรอก เก็บลงรถให้หมดเลยครับ ทุกอย่าง
เอาไปไว้หน้ายุง
อืมไว้นายุ่งเลย ไว้ข้างบนด้วยเหรอไอเอาไว้ข้างหลังทั้งหมดเลยตอนนั้นอ่ะ
หน้ายุงไหม
มันใช้งานได้ไงนั่นอ่ะ
เอาไว้หน้ายุงไหม
เอาไว้ ข้างหลัง ลำโพงเอาไว้ นู่นนู่นเตียงทางนู้นเลย
บ้าน
นั่นเอาไว้หน้าบ้านก็ได้นู่น ไปรถ
แล้วเอาไว้ในบ้าน
กล่องเครื่องมือ โคเบ็ด
ไหนแบตหนาคันนี้มันไม่มีแบต
เออเดี๋ยวหามาใส่ เก็บตะของลงรถให้หมดอ่ะ เดี๋ยวจะเอาเจ้าคุณปู่ไป ใส่บันไดครับ เช็คความพร้อม เพื่อจะไปค้น รถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวน้องสายัน ไปจานเอาไว้ตรงเตียงนู่นเลยไปรถ แถวเด็กๆมันจะตก
นี่แม่งตกนะยาเกือบแล้ว ตามก็ตามมาหมดนะ เฮ้
อะไร
ยปลาไม่พ้น
โอ้
เสือ
ทำอะไรนี่
ลุกลุกลุก เท่เท่
โยนทำไมเก็บไปดีๆเลย
หมดแล้ว
โอ้หมดอะไรโน่เต็มอยู่โน่ ยางลงยางรถอะไรเอาลงให้หมดโน่ทงท่ออะไรโน่ ท่อน้ำมันโน่
ใช่ไหมครับ
โอ้
ตัวจะตกปลา
เครื่องมือทำมาหากินจันชูเตอโน่
เอ๊ะเขามีของเขาแล้ว
ฮะ
เขาไม่สนใจแล้ว
ของใคร
เอาชูก็มีของเขา
อันนี้ของใครเดี๋ยว
อันนี้ของตะเกียบนู้เห็นอยู่ที่นู่นเบ็ดเนี่ย
วะ เห็นสาวไม่ได้เลย เห็นสาวปุ๊บนี่ <laughs> เฮ้เออ
เขาแอมใส่เขาแต่เขาไม่เคยมอง
เขาไม่เคยมองหน้าเลย
เขาไม่เคยมองหรอกมองทำไม แล้ว
วางไว้ดีๆวะนู่นไปวางไว้เตียงเถอะ
สายไฟล่ะ รู้เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปด้วย สายไฟล่ะ
ไฟวางเตียงเลย
อุ้ยไม่
นู่น
เอาไปด้วยนะ
กระจกนู่นเหรอ จก
ทิ้งข้าง
นี่กระจกใช้งานได้เถอะนู่ นู่นเวลาเถอะ นู่นตรงยางในนู่น เออ ยางลงไว้ข้างล่างเลยกวาดลงให้หมด
อ๋อ ไปแล้วไปถอดแบตแล้ว
มาสตาร์ทดูก่อนเนี่ย ต้องมาสตาร์ทดูก่อนเนี่ย
ก็บอกให้ไอ้วัยรุ่นเช็คน้ำเช็คน้ำมันเครื่อง
อืม วัยรุ่นดูน้ำดูน้ำมันเครื่องแล้ว
ละเอียดนะครับพี่จัก แน่
หนูก็ลงมาวะ
เดินลงมา
โน่มือหนูเอา
รู้ไว้ลงกลางหางมัน
เอาไปเอาไปแทงไว้แล้วก็โดนเตงเดินเตะ เอ๊ะ
โง่แท้ อาเย็นนะคะที่รัก
เมื่อวานเขาไม่ให้ไปก็ร้องไห้
น้องให้อะไรไม่เห็นใครมารับน้องมอ
ก็ไปรับแล้ว
ยี่ ไปรับอะไรโลเราเป็นชั่วโมงไม่เห็นมา
เอ้
วันนี้ก็เลยไปรับมานี่
ย ไปรับมาแล้วทำไมไม่โทรบอกว่าเออผมเขาไปรับผมมาแล้วนะ ผมมารออยู่บ้านแล้วเดี๋ยว มารับผมด้วยไม่พูด นี่นี่นี่ แผ่นชิมแผ่นอะไรด้วยวัยรุ่น
เอามาให้เอ้ย เอาไปให้หมด นี่อะไรนี่
ไอ้นู่นฝาปิดข้างบนนู่นหรือเปล่า
เนี่ย
มันลูกยางไอ้นั่นเครื่อง
วางนี่แหละ
อืม ขึ้นไปปิดฝานี่ดีๆหน่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะปลุกเสกครับปลุกเสกเจ้าคุณปู่ ว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่า
โอเค
เอาโซ่เกาะนี่สูงๆหน่อยวัยรุ่น เนี่ย ยกขึ้นแล้วเอาโซ่เกาะดีๆนะนั่นแหละเกาะเกาะขึ้นไปหาเหล็กนู่นนั่นแหละ
งัดไปเลย
ไม่ได้เกาะนู่นเกาะกับตัวน็อตนั่นแหละ เติมเลย พอไหมนี่ นี่มันขึ้นมายืนตรงนี้นี่
น่าจะพอนะ
เอาเติมก่อน
น้ำแห้ง
พอไหม
ไม่พอ
เอามาอีกไปเอาลงไปเอามาอีก เอากระลอนนี่ไปแบ่งไงแบ่งไงกระลอนนู้นน่ะมันจะได้ไม่หนัก อยู่แนวนั้นแหละเหรอ ใช่ไหมวะใช่แหละอยู่แนวนี้แหละ
แล้วมันหันหน้าหากันเออใช่ครับที่ใส่นี้ แล้วก็
ดูดิมีลบกับบวก ใส่นี่ก่อนเอาแบตใส่สองลูกก่อน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ